เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานได้มาเทศในกาละนี้ให้กับญาติโยมสาธุชนได้ฟังวันนี้อาตมาก็จะ มาเทศเรื่องการพูดถึงบุคคลอื่น การพูดถึงบุคคลอื่นในครรลองของธรรมที่ดีมันจะดี เราไม่ได้ใส่ไข่ไม่ได้พูดเพื่อสนองกิเลสอัตตาของตัวเราเราพูดถึงคนอื่นในทางสมมติสัจจะในลักษณะที่ เขา เป็นอย่างไร แยกแยะถ้าในลักษณะที่เขาทำตัวไม่ดีแต่เราต้องการที่จะเอามาพูดถึงในลักษณะเป็นธรรมเป็นชาดกทันยุคเอามาสอนก็ต้องแยกแยะว่าเขาชั่วอะไร เขาแยกแยะเหตุผลแล้วมันเป็นผลกระทบอะไรต่อสังคมโดยที่จิตเราไม่ได้อาฆาตมาตร้ายแต่เอามายกตัวอย่าง สอน ในลักษณะนี้เห็นเขาเป็นครู แล้วเราจะไม่ได้ทำแบบนี้อีกในคารอนของธรรม ไม่สนองกิเลสของเราตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ เช่นพระเทวทัตยกตัวเช่นพระพุทธเจ้ายกตัวอย่างพระเทวทัต พูดชาดก ทำพระเทวทัตทำอย่างนี้เป็นผลมาในชาติโน้นแล้วมา มาในชาตินี้พระองค์กับพระเทวทัตเกิดมา เป็นคู่วิบาก ต้องมาใช้กรรมซึ่งกันและกัน เมื่อครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นพี่ชายต่างมารดาของพระเทวทัตแล้วก็ไปฆ่า พระเทวทัต ในสมัยชาติปางก่อนแล้ว ผลวิบากนั้นก็เลยวนเวียนมา ในชาตินี้ให้พระเทวทัตกลิ้งหินทับพระบาทห่อเลือดเป็นกงกรรมกงเกวียนพูดพูดอย่างนี้ลักษณะความไม่ดีของพระเทวทัตเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้เรารู้ว่า หลักการที่พูดถึงคนอื่นแต่ในทางสอนนะได้ โดยที่จิตเราไม่คิดรังเกียจอาฆาต เพราะนั้นเราก็ต้องอ่านจิตอ่านใจก่อนที่จะพูดถึงใคร ในลักษณะผลกระทบที่ตามมา ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง ได้ แต่ถ้ามีกิเลสแล้วไม่ต้องพยายามเลี่ยงให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นวิบากกรรมก็จะ ตามมาในที่สุดถ้าไม่รู้จักประมาณในการพูด หลงในสรรเสริญก็จะเป็นอบายมุข หลงในคำชมก็จะเป็นอบายมุขเพราะฉะนั้นการชมมากๆก็ไม่ดีเหมือนคำลามก ชม แล้วเกิดความเหนียมอายไม่ได้ประโยชน์อยู่ๆก็คิดแต่ชมก็ชม หรืออยู่ๆคิดจะติจะว่าใครก็ไม่ดีจะชมก็ไม่ดีจะติก็ไม่ดี แต่สัมมาทิฏฐิ ชมตามเหตุกาละติตามเหตุกาละ ที่อารมณ์เรา เป็นกลางๆอารมณ์เราไม่ทุกข์ ไม่ ไม่สุข จนจิต ฟุ้งซ่าน ลักษณะ อาการถือดีเป็นอย่างไร อาการถือดีเป็นลักษณะของคนที่ ทำอะไรก็ตามแต่อารมณ์เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตน แม้แต่มีความดีนะ ก็ถือดียึดดี เอาดีมาชนกับดีจะพบได้ในลักษณะหมู่คนดีที่มีอัตตาสายปัญญาจะเป็นส่วนใหญ่ ดีแล้วก็ดีแล้วไม่ต้องเอาดีไปข่มใคร เห็นไหมที่คำที่ครูบาอาจารย์สอนดีแล้วก็ดีไม่ต้องเอาความดีนะไปข่มคนอื่น ความดีไม่ต้องโพธนาไม่ต้องให้เขาชมหรือไม่ต้องทำโชว์คนอื่น ปิดทองหลังพระทุกวันนี้เขาบอกปิดทองลำไส้พระ ไม่มีใครเห็นมีแต่เราเห็น แม้แต่บางทีทำดีนะแต่คนอื่นเขาว่าเราเนี่ย ทำไม่ดี ทำแต่สิ่งที่ ทำลายสังคมแต่ทั้งทั้งที่จริงแล้วนะ เวทนาจริงๆคือช่วยเหลือสังคมแต่ ด้วยจิตที่เขาไม่ชอบเราเขาก็จะว่าเราต่างๆนานาอยู่แล้ว คนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด นั่นก็คือเป็นบาปของเขาที่มีเขามีดวงตาไม่เห็นธรรมเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นสิ่งว่าดีไม่ดีเห็นสิ่งที่ว่าไม่ดี ว่าดี แต่คนเหล่านี้ สักวันก็จะโดนวิบากกรรมลงโทษ ไปว่าคนดีว่าผิด ก็ยกตัวอย่างเหมือนพลเอกประยุทธ์ที่ มีแต่คนไม่เห็นค่าเพราะว่าท่านไม่ได้โพธนาตัวเองท่านไม่ได้ ชมท่านไม่ได้ยกยอปอปั้นหรือออกคลิปออก โฆษณา ท่านเป็นคนดีที่ ทำการกระทำมีค่ายิ่งกว่าคำสอนและผลออกมามันก็ ตรงต่อ ระบอบ การปกครองที่ดี ทำให้ เป็นตัวอย่าง แต่ก็มีบุคคลที่ฝั่งตรงข้ามก็ไปว่าท่าน จนท่านไม่ได้เข้ามาในสภา ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ แต่ ทำให้เรารู้ว่าคนดีคนดีสิ่งที่ดีๆไม่จำเป็นที่จะต้อง ชนะเสมอไปการเป็นผู้แพ้ก็ได้ แต่ถ้าจะชนะในซากมหักปรักหักพังมันจะมีประโยชน์อะไร กิเลสคือความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น คนที่ทำใจกิเลสนั้นก็มีแต่ความ ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย มันจะตรงกับวัตถุนิยมที่ออกมา ทุกวันนี้ วัตถุนิยมที่เจริญ วัตถุนิยมที่ อำนวยความสะดวกมันจะตามใจกิเลส มันจะทำให้กิเลส ไม่ชอบ ปฏิบัติธรรมทำให้สบาย เมื่อคนสบายขึ้นมากมาย มันก็เลยเอาแต่ใจ ไม่ยอมลำบาก ไม่เกิดอุปสรรค ไม่มีผัสสะ แต่ถ้าไม่สมใจมันก็จะต้องการเรียกร้องเหมือนเด็กอยากเล่น มือถือ พ่อแม่ก็เอา มือถือให้เด็กเล่น เด็กก็หยุดร้องไห้ แต่ถ้าเอามือถือออกเด็กก็ร้องแงชักดิ้นชักงอ เด็กไม่รู้จักความอดทนเพราะว่าพ่อแม่ตามใจ เหมือนคนเราที่ตามใจกิเลสเหมือนกัน คนเราไม่มีอะไร ที่ให้โลกนี้ ที่เราจะทะเลาะกันยิ่งกว่าผลประโยชน์ ที่ขัดกัน เมื่อ กิเลสอัตตาสองอัตตามาเจอกัน ก็ขัดแย้งกันเป็นธรรมดา แต่คิดดูถ้านักปฏิบัติธรรม มุ่งที่จะให้เป็นผู้ให้ไปที่ไหนก็จะให้ แต่คนโลกโลกีไปที่ไหนก็จะเอา คนที่เป็นผู้ให้ ก็เหมือนแพ้ตั้งแต่ในมงแล้ว ไปที่ไหนก็วินวินชนะกับชนะ เพราะตั้งจิตที่เป็นผู้ให้ผู้เสียสละ แต่คนโลกโลกีตั้งจิตที่จะเอา ตั้งจิตที่หากำไร ไปที่ไหนก็จะเอา แต่ไม่สมใจก็แพ้ ก็มีสองอย่างชนะกับแพ้ ชนะก็ใช่ว่าจะดีชนะบนความพ่ายแพ้ของ เพื่อนร่วมโลก ชนะ โดยจอมโจรบัณฑิตที่บางทีชนะแบบถูกกฎหมายด้วยนะ ไม่ได้ชนะแบบ ปล้นเอาฆ่าเอาแย่งสมบัติเอา ชนะโดยใช้วิชาความรู้มาทำสั่งสมให้ตัวเองรวย มีคุณประโยชน์ต่อ คิดว่ามีคุณประโยชน์ต่อสังคม โดยการโฆษณาเรียกว่าเลวที่สุดในแผ่นดิน โดยหากินกับคำว่าช่วยคน แต่ คนคิดแบบนี้ก็ เหมือนเหมือนดีแต่ที่จริงอะแฝงไปด้วยความโลภความโกรธความหลงที่อยากได้ สิ่งที่ เงินทองอะมา หาตนเอง แต่ถ้ามีจิตที่จะให้อะ สังเกตดูคนที่จะให้ก็จะเป็นคนที่เสียสละมักน้อยสันโดษ อ้าววันนี้ อาตมาก็ขอเทศแต่เพียงแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะญาติโยมทุกคน เจริญธรรม